สวัสดี วันนี้ก็เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่นะ
เออมันไม่มีพี่ มันมีแต
น้ำยาล้าง
่ 76 แล้วก็ใหญ่กว่านั้น
หม้อน้ำ
อันนี้มัน
แล้วฉีดอินเตอร์คูลเลอร์อยู่นะ จะเป็นฟองอยู่
เดี๋ยวที่ไหนแล้วมันเล็กกว่ากันมันเข้ากันก็
ทิ้งไว้ประมาณสัก 30 นาที นี่คือน้ำยานะ
เล็กกว่าแล้วก็ใหญ่กว่าแหละไอ้ตัวนั้น 82 82 82ดีนะ
น้ำยา ล้างภายนอก แผงแอร์แผงอินเตอร์คูลเลอร์
82 80
อันนี้แอดก็
ก็แล้วแต่ให้มันเท่ากันกันแล้วกันเอาตัวอย่างมาด้วย
นี่เป็นฮีโน่380
ไปดูสิ
มา เมื่อกี้ก็เป็นน้ำยาล้างแผงแอร์ อันนี้ล้างเสร็จแล้วกระบวนการขั้นตอนก็ล้างเสร็จแล้ว
เอาตัวนี้มันก็เป็นฟองแล้ว อาจารย์
ฉีดน้ำอ่ะ
ตัวนี้ก็เป็นฟองมาที่แรกมันก็เป็นฟอง
ตอนนี้ฉีด เทน้ำยาใส่1 ขวดแล้วก็ฉีดน้ำแล้วก็เอามาเป่าลม เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ ความร้อนขึ้นนะ ถอดออกมาแล้วเมื่อเช้านะ ถอดวาล์วน้ำมาอีกวาล์วน้ำไม่น่าจะดีเท่าไหร่ ก็มีประมาณนี้แหละ วาล์วน้ำเสียวาล์วน้ำเสีย ไม่ดีก็สเปรย์ให้ เอาไป เริ่ม วาล์วน้ำเสียเมื่อกี้นะ ร้อนขึ้นนะ อันนี้หม้อพักก็เปลี่ยนใหม่หม้อพัก เปลี่ยนใหม่สวยงาม แล้วก็ เปลี่ยนระบบหล่อลื่นนะ เปลี่ยนระบบหล่อลื่นมี กองเครื่องใหญ่ กองเครื่องเล็ก ใส่กองโซล่าดักน้ำแล้วก็กองโซล่าบนนะ เป็นรุ่นซีรีส์5380ฮีโน่ ช่วงนี้ก็รอจังหวะนิดนึง เอาวาล์วน้ำไปซื้อวาล์วน้ำอยู่นะ เดี๋ยวจะทำการฉีด หาฉีดได้มั้งนะ โอเคเดี๋ยวจะฮะ ฉีดน้ำสักหน่อย โอ้ย รอตาน้ำอยู่
เอาขึ้นบ่ได้คือเขา
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ฮะ
คือบ่ได้เงินคือเขาเขาจะได้
ตั้งกล้องแบบนี้